โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำสินค้าอีกหนึ่งตัวนะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็น vivo V20 Pro 5G นะครับ ตัวนี้ประกันเหลือถึงประมาณตุลานะครับ เครื่องสภาพใหม่มากครับผม เป็นตัว 5G นะครับนี่ สีสวยมาก ให้ดูตรงกล้องก่อน นี่นะครับ กล้องเป็น Hybrid Zoom นะครับ ให้ดู body ก่อนดีกว่า นี่นะครับ สภาพดีครับตัวนี้ ประกันเหลือครับ เครื่องใช้งานน้อยมาก ถ้าจะมีตำหนิมันไม่มีครับผม มันสภาพมันใหม่ เดี๋ยวจะให้ดู อาจจะมีรอยบ้างตรงนี้ครับเนี่ย เป็นรอยแบบตูดชาร์จนะครับ เวลาเสียบมันไปโดนเป็นเรื่องปกตินะครับ นิดเดียวแค่ตรงนี้นิดเดียว นอกนั้นสวยเลยครับ เป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับผม ไม่ได้ติดล็อกอะไรนะ เป็นเครื่องเปล่านะครับ ด้านหลังสวยมาก สีสวยมากครับ จอก็ใสๆนะครับ ไม่มีริ้วรอยเลย ผมเพิ่งแกะฟิล์มออกนะ พอดีก่อนซื้อเครื่องเข้าจะต้องเช็คจอเช็คอะไรก่อนนะครับ จะได้รู้ว่ามีรอยไหมอะไรเงี้ย นี่ครับ สภาพก็ดีมากครับ ประกันเหลือ ตัวนี้เป็นตัว 5G เป็นตัวแรม 8 รอม 128 กิกนะครับ ก็ใช้งานได้เหลือๆครับ เล่นเกมลื่นมากเลยครับตัวนี้ เป็น CPU 5G นะครับ ใช้งานได้ยาวๆ ผมเปิดเกี่ยวกับให้ดู นี่ครับ แรม 8 รอม 128 ใช้ Cpu Snapdragon 5G 76 5G นะครับ octa Core นะครับ ใส่ได้ 2 ซิม 5G ทั้ง 2 ซิมเลยนะครับตัวนี้ สภาพดีมากครับผม ใช้งานเร็วๆลื่นๆ ราคาประหยัด ตัวนี้ออกมามือหนึ่งก็ประมาณเกือบ 15,000 นะครับ วันนี้ขายให้ถูกๆเลย ขายให้ 8,890 พอ ช่องชาร์จเป็น USB-C นะครับ เห็นชัดไหม นี่นะครับ เป็น Type C นะครับ สีสวยครับตัวนี้สวยมาก นี่ครับ สีสวยมาก กล้องก็กล้องดี กล้องความละเอียดอย่างเยอะครับ ตัวนี้น่าจะ 46 ล้านนะ ข้างหลังอะเยอะมาก คือแบบกล้องโคตรสวยครับรุ่นนี้ อันนี้พูดตรงๆเลย รีวิวกันแบบง่ายๆตรงๆเลยนะครับ นี่นะครับ สภาพสวยครับตัวนี้ อุปกรณ์ มาดูอุปกรณ์ก่อน อุปกรณ์ใหม่ทุกชิ้นครับ ยังไม่เคยใช้งานเลย สายชาร์จ นี่นะครับของมันของแท้เลยนะครับ อันนี้สายชาร์จมันนะครับของ vivo เลยนะครับผม อันนั้นหูฟังสายชาร์จอะแดปเตอร์ vivo Fast Charge นะครับของแท้นะครับอุปกรณ์อยู่ครบกล่องเลยครับผม นี่ มีครบครับอันนี้ก็มีสายต่อแจ็ค 3.5 สำหรับต่อหูฟังนะครับ นี่นะครับ โอเคก็คุ้มครับราคานี้เหมือนได้มือหนึ่งครับอุปกรณ์ใหม่ทุกอย่างใหม่หมดเลยนะครับ เอาไปใช้งานคุ้มๆนะครับเป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับ ราคานี้คุ้มครับสามารถมาลองดูได้ที่หน้าร้านนิยมมือสองนะครับแล้วก็ จะทักมาสอบถามเพิ่มเติมก็ได้นะครับราคามาต่อรองหน้าร้านได้เลยนะครับ หรือท่านใดอยู่ต่างจังหวัดจะให้จัดส่งก็ได้นะครับทักมาก่อนได้นะครับผม นี่นะครับ vivo 5G นี่นะครับ 5G คุ้มครับราคานี้ เอาไปใช้งานคุ้มๆครับประกันเหลือด้วยนะยาวๆครับจอปกติทุกอย่างเครื่องไม่มีปัญหาอะไรนะครับเทสมาแล้วนะครับ โอเคครับฝากด้วยครับ vivo V20 Pro 5G นะครับท่านใดสนใจก็สอบถามได้นะครับขอบคุณมากครับ